ครับเป็นอุปกรณ์ภายใน protoboard นะครับ
จริงครับ
มีตัว R นะครับผมตัวต้านทานที่สามารถปรับค่าได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ต่อมานะครับผมมีตัว capacitor 1J63 นะครับ 1 ตัว แล้วก็มีตัว IC เป็น TL 494 นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทดลองวงจร Sawtooth นะคะ ก็คือสัญญาณฟันเลื่อยจาก protoboard ที่ได้ต่อไว้นะคะ
อันนี้สัญญาณจากสาย 5 TL 494 อันนี้ก็คือสัญญาณไฟบวก 12 โวลต์ อันนี้ลงกาวนะครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการต่อเข้ากับออสซิโลสโคปนะคะ เพื่อดูสัญญาณค่ะ อันนี้ก็จะต่อเข้ากาวค่ะ
อันนี้ไม่ต่อเลยเอา
คุยกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกาวจาก supply ส่วนนี้ก็จะเป็นไฟเข้า 12 โวลต์ค่ะ